สำหรับวันนี้มาติดตามประเด็นหนี้ครัวเรือนในอาเซียน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมโลก ซึ่งหนี้ครัวเรือนนั้นเป็นเรื่องที่นักเศรษฐศาสตร์ หรือผู้ที่สนใจในเรื่องของเศรษฐกิจได้ให้ความสำคัญอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา เนื่องจากหนี้ครัวเรือนกระทบต่อเศรษฐกิจในหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะในมุมเศรษฐกิจก็คือเรื่องของการบริโภคของประชาชน แต่ถ้าหากมองมุมสังคมแล้วหนี้ครัวเรือนก่อให้เกิดปัญหาคดีความมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีล้มละลายในชนชั้นกลาง เนื่องจากไม่สามารถหาหนี้มาจ่ายเจ้าหนี้ได้ หรือแม้แต่คดีความอย่างลักเล็กขโมยน้อยเป็นต้น ซึ่งในอาเซียนนั้นหลายประเทศถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมจะมีการเติบโตที่สูง แต่ว่าหลายประเทศก็ประสบปัญหาหนี้ครัวเรือนไม่ต่างจากประเทศไทย คือปัจจุบันปัญหาดังกล่าวได้สร้างความปวดหัวให้กับผู้วางแผนนโยบายหลายภาคส่วน โดยวันนี้จะมีรายงานในการนำบางส่วนจากบทวิเคราะห์ของ ยู โอ บี ที่มองถึงหนี้ครัวเรือนในอาเซียน รวมถึงวิเคราะห์ว่าหนี้ครัวเรือนนั้นเกิดจากอะไร และทางออกในเรื่องนี้จะทำอย่างไรได้บ้างในมุมมองของสถาบันการเงิน ซึ่งก่อนอื่นปัญหาหนี้ของครัวเรือน บทวิเคราะห์ของ ยู โอ บี ได้สรุปจากงานวิจัยของนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังหลายคน โดยมองว่าปัจจัยสำคัญของหนี้ครัวเรือนนั้นมาจากสามสาเหตุใหญ่ อันดับแรกก็คือรายได้ของครัวเรือน โดยปัจจัยนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานเกิดการว่างงาน ส่งผลทำให้รายได้ลดลง ขณะเดียวกันปัจจัยอื่นๆที่มีอิทธิพลต่อหนี้ครัวเรือน คือประชากรในวัยทำงาน โดยถ้าหากสัดส่วนของประชากรวัยทำงานมีจำนวนสูงขึ้น จะส่งผลให้เกิดหนี้ครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน ถัดมาคืออัตราดอกเบี้ย โดยงานวิจัยของนักเศรษฐศาสตร์ที่ทำวิจัยหนี้ครัวเรือนในสหรัฐอเมริกา ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ พบว่าถ้าหากอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง สถาบันการเงินมักจะเสนอเงินกู้ที่ดอกเบี้ยถูกกว่า ส่งผลทำให้ครัวเรือนนั้นกู้เงินจากสถาบันการเงินมากขึ้น อันดับสุดท้ายคืออัตราเงินเฟ้อ ซึ่งถ้าหากอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำ จะทำให้ครัวเรือนสามารถที่จะกู้เงินได้มากขึ้น ซึ่งมาพร้อมกับอัตราหนี้ในครัวเรือนสูงขึ้น ซึ่งในทางกลับกันถ้าเงินเฟ้อสูงขึ้น ทำให้ครัวเรือนอาจจะชะลอการกู้ยืมเงินด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าหากกลับมามองปัจจัยของหนี้ในครัวเรือนในอาเซียนแล้ว ยู โอ บี สรุปว่าปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับหนี้ในครัวเรือนมากที่สุด ก็คือรายได้ของครัวเรือนนั่นเอง แต่ถ้าหากเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ย หรือแม้แต่อัตราเงินเฟ้อนั้น กลับไม่มีความสัมพันธ์กับหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด และสำหรับปัจจัยอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับหนี้ครัวเรือนในอาเซียน พบว่าในกรณีของประเทศไทยและอินโดนีเซีย หนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากราคาอสังหาริมทรัพย์ ขณะที่ประเทศอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ หนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นนั้น สัมพันธ์กับอัตราการว่างงาน โดย ยู โอ บี ได้นำข้อมูลหนี้ครัวเรือนในอาเซียน เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ของแต่ละประเทศ โดยนับจากปี สองพันสิบห้า และปี สองพันยี่สิบ เพื่อดูว่าสัดส่วนหนี้เหล่านี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง โดยในประเทศไทยปี สองพัน สิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน แปดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน แปดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และมาเลเซียในปี สองพันสิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน หกสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน เจ็ดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอินโดนีเซียปี สองพันสิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสิงคโปร์นั้นสัดส่วนหนี้ครัวเรือน ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน ห้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้ในบทวิเคราะห์ยังได้ยกข้อมูลประเทศที่น่าสนใจ เช่นออสเตรเลีย ปี สองพันสิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเกาหลีใต้ปี สองพันสิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน แปดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกา ปี สองพันสิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน เจ็ดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ญี่ปุ่นนั้นปี สองพันสิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน หกสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่อินเดียนั้นปี สองพันสิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนนั้นปี สองพันสิบห้า สัดส่วนหนี้ครัวเรือน สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนหนี้ครัวเรือน หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะเห็นว่าอัตราหนี้ครัวเรือนแต่ละประเทศเพิ่มหรือลดไม่เท่ากัน ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้แต่ละประเทศนั้นต่างกันได้ขนาดนี้ ซึ่งคำตอบคือนโยบายเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนั่นเอง ซึ่งในบทวิเคราะห์ของ ยู โอ บี ชี้ให้เห็นว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่รัฐบาลหลายประเทศได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาได้ทันเวลา และมีมาตรการที่ป้องกันไม่ให้รายได้ของครัวเรือนตกต่ำอย่างรุนแรงแล้ว สัดส่วนหนี้ในครัวเรือนนั้นกลับไม่เพิ่มสูงมากขึ้น เช่นกรณีของประเทศมาเลเซีย แต่ถ้าหากเป็นกรณีของประเทศไทย กลับได้รับผลกระทบจากภายนอก เช่นจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลง บทวิเคราะห์ของ ยู โอ บี จึงมองว่ามาตรการด้านการคลังของรัฐบาลไม่สามารถที่จะรองรับผลกระทบได้อย่างเต็มที่ โดยพร้อมกันนี้ ยู โอ บี ได้ยกข้อมูลของธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ เอ บี ดี ซึ่งได้สำรวจประชากรตามประเทศต่างๆ ว่าผลกระทบต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้รับผลกระทบต่อรายได้มากเพียงใด ซึ่งประเทศไทยพบว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ทำแบบทดสอบ ชี้ว่ารายได้ลดลง ยี่สิบหกถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียพบว่า สี่สิบเอ็ด ของผู้ทำแบบทดสอบ ชี้ว่ารายได้ของตัวเองไม่ลดลงด้วยซ้ำ ส่วนอินโดนีเซียพบว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ทำแบบทดสอบ ชี้ว่ารายได้ลดลง ยี่สิบหก ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบทวิเคราะห์ดังกล่าวได้เน้นวิธีการแก้ปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนในสาเหตุหลัก คือบทบาทของรัฐบาลที่สนับสนุนการเติบโตของรายได้ ซึ่งมีหลากหลายมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนให้ประชากรมีรายได้ที่สูงมากขึ้นจากทักษะแรงงานที่สูงขึ้น ไปจนถึงการสนับสนุนให้ประเทศต่างๆเข้ามาลงทุน ซึ่งมีส่วนช่วยทำให้มีการจ้างงานมากขึ้น รายได้ประชากรสูงขึ้น และก่อให้เกิดการบริโภคภายในประเทศที่เพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้ ยู โอ บี ยังมองว่าบทบาทของหน่วยงานกำกับดูแล ด้านการเงินควรจะดูแลเรื่องหนี้ในครัวเรือนด้วย เช่นกำกับดูแลสถาบันการเงินที่นำไปปล่อยกู้ให้กับประชาชนต่างๆ ว่าการปล่อยกู้นั้นมีคุณภาพหรือไม่ ตัวของสินเชื่อมีอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมหรือไม่ และถ้าหากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งละเลยปัจจัยดังกล่าวนี้ สิ่งที่ตามมาคือหนี้ในครัวเรือนกลับไม่ลดลง และอาจจะสูงขึ้นอีก ผลกระทบดังกล่าวก็จะกลับมาทำร้ายเศรษฐกิจของประเทศในท้ายที่สุดอยู่ดีซึ่งสำหรับในประเทศไทยนั้นความพร้อมของแต่ละคนในการรับมือกับภาวะข้าวยากหมากแพงนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทางระดับรายได้และรายจ่าย พฤติกรรมการใช้จ่าย เงินเก็บสะสม ไปจนถึงระดับหนี้สำหรับคนที่มีรายได้สูงกว่ารายจ่ายอยู่มาก น่าจะพอรับมือได้ไม่ยากกับราคาข้าวของที่เพิ่มสูงขึ้นแบบในปัจจุบัน ก็คือแม้เหลือเงินเก็บอาจจะลดลงบ้าง หรือเวลาใช้จ่ายก็อาจไม่ได้สะดวกใจเท่าเมื่อก่อน แต่โดยรวมก็ถือว่าคงไม่เดือดร้อนมากนักแต่ในทางกลับกันสำหรับคนที่มีรายได้เมื่อหักรายจ่ายแล้วเหลือไม่มาก หรือกระทั่งรายได้ไม่พอรายจ่ายเลย ก็จะมีปัญหาในช่วงที่เงินเฟ้อสูง ทำให้ต้องลดรายจ่ายลง ในบางกรณีอาจกระทบไปถึงส่วนของเงินเก็บสะสม ที่ต้องนำออกมาใช้ หรือต้องมีการกู้หนี้ยืมสิน เพื่อนำมาใช้จ่ายหากเงินเก็บนั้นมีจำกัด หรือไม่มีสภาพคล่อง ทำให้ฐานะเศรษฐกิจของคนกลุ่มนี้มีความเสี่ยงที่จะถดถอยลงสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ